เฒ่าแก่แหละแต่เป็นไงล่ะนะครับถ้าหากไม่ได้เข้ามาขายของออนไลน์ไม่ได้เจอกับอาจารย์ที่พลิกชีวิตนะอาจารย์ของอาจารย์นะ สอนอาจารย์วินให้เข้าสู่วงการออนไลน์นะอาจารย์ก็ต้องนั่งเฝ้าร้านจนเฒ่าจนแก่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับนี่แหละครับวันนี้คุณโชคดีจริงๆเป็นอีกคนที่พลิกชีวิตจากตรงนี้นะครับและอาจารย์เองนะผมบอกเลยนะครับพลิกชีวิตจนกระทั่งแบบรายการต่างๆมารุมอาจารย์นะให้แบบว่าอาจารย์ช่วยมาแนะนำหน่อยว่าอาจารย์ทำอย่างไรถึงพลิกชีวิตได้แค่การขายของออนไลน์หรือว่ามันมีเทคนิคอะไรนะครับบอกเลยว่าอาจารย์เองเนี่ยนะครับจากคนที่ไม่เป็นออนไลน์เลยวันนี้กลายมาเป็นนะครับอาจารย์ที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับสร้างนะครับปรากฏการณ์นะครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์แรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับถูกเชิญไปออกรายการมากมายเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นช่องฟรีทีวีต่างๆรายการคัมภีร์วิถีรวย The Success นะครับโอ้โหเยอะอะเยอะไปหมดเลยทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ยังไปเป็นวิทยากรนะครับตามวิทยาลัยตามบริษัทต่างๆมากมายนะครับและยังเป็น consulting นะครับของแบรนด์ต่างๆด้วยนะครับโอ้โหนะฮะเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับไหนครับใครที่เป็น FC ของอาจารย์บ้างใครที่เป็น FC ตัวจริงของอาจารย์วินบ้างนะครับอาจารย์เองบอกเลยว่าเป็นที่รู้จักแบบโอ้โหเรียกว่ารายการต่างๆก็วงกว้างแล้วแต่นี่คือยิ่งเป็นวงกว้างมากขึ้นเมื่อรายการระดับตำนานอย่างรายการอายุน้อยร้อยล้านครับเชิญอาจารย์วินนะครับไปพูดคุยนะครับทำอย่างไรถึงพลิกชีวิตได้ทำอย่างไรที่นะครับได้ส่งต่อทำให้มีนักเรียนนะครับทั่วประเทศเข้ามาเรียนกับอาจารย์ในคลาสเรียนนี้แหละนะครับบอกเลยว่าโค้ชระเองเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะและก็ต้องบอกว่าเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งที่ไม่เคยนะครับไม่เคยมีความรู้เรื่องออนไลน์มาก่อนนะครับเข้ามาเรียนกับอาจารย์วินจนกระทั่งตอนนี้นะครับผมโอ้โหเรียกว่ารายได้หลักแสนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เป็นหนึ่งคนเลยที่เป็นผลลัพธ์ของอาจารย์นะครับผมนะใครเป็น เอ๊ะทำไมเสียงเบานะทุกคนงั้นเดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเสียงเบาแต่คนที่บอกว่าเสียงเบาคุณช่วยเช็คนะคุณช่วยเช็คด้วยว่าเพื่อนๆเราหลายคนเขาดังนะอ่ะใครได้ยินเสียงคนละชัดเจนขออีกครั้งครับให้เพื่อนๆที่บอกว่าเสียงเบาดูหน่อยว่าตอนนี้เสียงขนาดไหนใครได้ยินเสียงชัดเจนกด รุ่นของคุณมาหน่อยครับ152มาหน่อยกดเลข152มาหน่อยครับใครได้ยินเสียงดังชัดเจนกดรุ่น152มาหน่อยครับ152มาเลยครับโอ้โหบางท่านบอกดังจนหูจะแตกแล้วค่ะ นะครับผมใครบอกเบาพิมพ์ว่าเบาใครบอกว่าเสียงดังฟังชัดจดเลข152มา คุณเช็คเพื่อนๆนะจ๊ะว่าตอนนี้เองเนี่ยเพื่อนๆประมาณ 99% ตอนนี้ในห้องนะครับตอนนี้คือเสียงเขาค่อนข้างได้ยินชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเช็คแล้วครับเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณมือถือหรือว่าเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะฮะที่สำคัญเลยคืออย่าลืมนะครับกดปุ่ม close จากหน้านี้ก่อนแล้วก็ไปกดปุ่มลำโพงที่ด้านหน้านะหน้าจอนะครับผมจะอยู่มุมซ้ายบนจากที่รักนะครับอยู่มุมซ้ายบนนะครับบางท่านบอกว่าแสบแก้วหูเลยนะครับอ๋อขนาดเสียงหล่อขนาดนี้ยังแสบแก้วหูเลยครับนะครับถ้าเสียงดังกว่านี้นี่อาจจะเสียงแตกได้นี่ฮะเสียงหล่อแล้วนะทุกคนนะ เสียงหล่อขนาดนี้เลยนะครับผมนะอ่ะคุณเปียจ๋าช่วยเช็คด้วยเพราะว่าตอนนี้คือเพื่อนๆเราหลายท่านนะกด152มารัวมากๆเลยทุกคน นี่เลยนี่เลยนี่เลยเรามีเพื่อนๆนะจากไอซ์แลนด์ทุกคนอยู่ที่ไอซ์แลนด์เลยคุณรุ่งนะบอกว่าเสียงชัดเจนเลยจากประเทศไอซ์แลนด์นะครับเยี่ยมยอดมากเลยเห็นไหมฮะ ทุกรุ่นจะต้องมีนะครับจากฝั่งยุโรปหรือฝั่งเอเชียรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เข้ามาด้วยเนาะ นะครับเพื่อนๆเราหลายๆคนแนะนำบอกว่าลองเสียบหูฟังนะลองเสียบหูฟังดูจ้านะครับผมอ่ะโอเคถ้างั้นขออนุญาตนะในเรื่องของระบบเสียงเนาะเพราะตอนนี้เองเนี่ยโค้ชละเช็คทั้งเสียงทั้งภาพเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับไหนครับเมื่อกี้ยังพูดถึงเรื่องของ FC อาจารย์วินอยู่เพราะว่าโอ้โหหลายคนเลยนะทุกคนนะเข้ามาเพราะว่าเป็น FC อาจารย์วินนะตั้งแต่อายุน้อยร้อยล้านแล้วถูกต้องไหมครับและล่าสุดเองที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นะครับโอ้โหอาจารย์วินบอกว่าแชทระเบิดเลยนะครับแชทระเบิดเลยนะครับเพราะว่านะครับอาจารย์นะครับชื่อเสียงของอาจารย์เนี่ยนะครับโอ้โหไปเรียกว่าไปทำให้พี่วูดดี้ได้กลิ่นเลยนะครับและบอกว่าอาจารย์วินขอเชิญนะอาจารย์วินนะมาร่วมพูดคุยหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลาสออนไลน์นะครับที่ผ่านมากับรายการ WoodyShow ช่อง7สีนะครับ HD เนาะช่อง7 HD นะครับไหนใครได้ดูจากรายการนี้บ้างใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์วินบ้างครับทุกคนใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์วินไหนลองพิมพ์ FC มาหน่อยจ้ะ พิมพ์ FC มาหน่อยจ้ะพิมพ์ FC มาหน่อยครับใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์วินบ้างพิมพ์ FC มาหน่อยครับพิมพ์ FC มาหน่อยไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านหรือล่าสุดรายการ WoodyShow นะครับช่อง 7 เลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับนี่คือความสุดยอดจริงๆนะครับผมนะโอ้โหเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับแล้วก็หลายๆคนนะติดตามอาจารย์มานะครับผมแล้วก็มาเข้าเรียนคลาสเรียนนี้นะครับเพราะว่าได้ดูรายการ Woody ด้วยนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยเป็นไงครับโอ้โห สาวกบลิงใช่ไหมลิซ่าแบล็คพิงใช่ไหมครับนะครับผมได้ดูทั้งลิซ่าแล้วก็ได้ดูอาจารย์วินด้วยหลายๆคนเจอจากตรงนั้นนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้ท่านอาจารย์ของเราเนี่ยอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะได้พบกับอาจารย์ตัวจริงผมมีคลิปสั้นๆเลยเผื่อว่าใครพลาดทุกคนไม่อยากให้ใครพลาดจริงๆไม่อยากให้ใครพลาดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนิดนึงครับอยากให้คุณได้ชมนะครับสักนิดสักหน่อยนะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มกันหน่อยได้ไหมสำหรับใครที่พลาดรายการนะครับ WoodyShow นะครับ สำหรับใครที่พลาดรายการ WoodyShow นะครับเดี๋ยวโค้ดละนะครับมีรายการคลิป สั้นๆนะครับให้คุณได้ชมกันนะครับอ่ะมาติดตามชมกันได้เลยจ้า
แล้วอะไรคือความยากง่ายในการทำธุรกิจออนไลน์วันนี้
ถ้าผมมองว่าความยากก่อนนะครับ ความยากผมมองว่าเพราะความกลัว เรากลัวว่าเราไม่รู้ครับเราไม่รู้ว่าออนไลน์มันทำยังไงออนไลน์มันเป็นแบบไหน
อืม ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นให้พี่วูดดี้ไปว่ายน้ำพี่วูดดี้ก็จะไม่ว่าย
ครับ
เพราะเรากลัวที่จะจมน้ำเขากลัวว่าเขาทำออนไลน์ไม่เป็น
ครับ
เขาเข้ามาทำปุ๊บเนี่ยแล้วเขาจะสำเร็จได้ยังไง
อืม
ดังนั้นครับมันก็ต้องแก้โจทย์สมการง่ายๆ เปลี่ยนจากคำว่าไม่รู้ให้เป็นคำว่ารู้คำว่าง่ายของการทำออนไลน์มันคือแพลตฟอร์มที่พวกเราคุ้นชินกันอยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าเราเล่น LINE เล่น Facebook หรือเล่น YouTube ได้ นั่นแหละครับคือการหาเงินในอากาศได้เช่นเดียวกัน
เราคุยกันมาโดยตลอดเรายังไม่รู้เลยครับว่าอาจารย์วินเนี่ย สอนอะไรยังไงครับ
สอนในสิ่งที่คนกลัวเนี่ยแหละครับ
อืม
สอนในสิ่งที่คนกลัวว่ามันทำไม่ได้ สอนในสิ่งที่คนกลัวว่ามันทำไม่เป็นนั่นแหละครับให้เขาสามารถที่จะทำได้ทำเป็นนั่นเอง
ครับ ครับ สอนในสิ่งที่คนกลัว สอนในสิ่งที่คนคิดว่าเขาทำไม่ได้
นั่นก็คือการทำออนไลน์นี่แหละครับ
อืม
อ้าวกด8กด9ให้กับท่านอาจารย์วินของเราหน่อยครับทุกท่านกด8กด9หน่อยครับกด8กด9มารัวๆเลยให้กับอาจารย์วินของเรานะครับ บอกเลยนะครับว่านี่คือความสุดยอดแล้ว นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับไปภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับไหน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 ขอเสียงหน่อยได้ไหมว่าใครที่ยังกลัวอยู่ ใครที่อยากจะเริ่มขายของออนไลน์อยู่แต่ยังกลัวว่าตัวเองยังทำไม่ได้ ไหนลองสารภาพมาสิสารภาพมาหน่อยว่านี่แหละนะครับนะมันเป็นสิ่งที่กลัวมากๆเลยนะครับเรายังกลัวอยู่ก็คือเรากลัวว่าเราจะทำไม่ได้ใครกลัวบ้างกดเลข555มาใครกลัวบ้างกดเลข555มา 555มาเลยครับทุกท่าน55มาเลยเห็นไหม วันนี้ครับทุกคนนะจะได้เรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับทุกคนจะได้เรียนรู้นะครับในสิ่งที่คุณกลัวครับ เข้ามาในคลาสนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะทำไม่ได้ ถ้าคุณมีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจที่จะทำนะฮะผมบอกได้เลยว่านี่แหละครับคุณมาถูกที่ถูกทางถูกเวลากับคลาสเรียนนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เลิกแชร์ก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตเลิกแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะ บอกได้เลยนะครับทุกท่านนะครับขออนุญาตเลิกแชร์สักครู่หนึ่งนะครับนะครับเยี่ยมเลยเห็นไหมครับอาจารย์วินบอกแล้วนะครับว่าอาจารย์วินสอนในสิ่งที่คุณนะครับกลัวมากที่สุด วันนี้คุณจะต้องนะครับ ยอมที่เรียกว่าทำในสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณจะมีความลับใหม่ๆนั่นเองนะครับผมใครพร้อมจะลุยกันไปด้วยกันใครพร้อมนะครับนะครับตอนนี้หน้าจอผมใครหน้าจอดำอยู่ฮะยังมีหน้าจอดำอยู่ไหมตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับผมใครพร้อมบ้างใครพร้อมบ้างใครพร้อมบ้างที่จะลุยไปด้วยกันนะครับผมวันนี้จะมาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณกลัว